เอาเอาเอา สู้สู้สู้เจ้าหน้าที่ก็สู้ปลาก็สู้มาเนี่ย เอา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 โอ้มันดันออกครับมันดันออกมันดันหัวออกครับ เออ โอ้ บอยู่บอยู่บอยู่
ครับ
สู่ปลาแล้วสู่ปลาแล้วครับนะ
ครับ
เอาครับ เจ้าหน้าที่สิเอาคอกหมูมาใส่ปลาบึกเลยครับนะ อ๋อคนเอาใส่กระสอบปิดตามันไว้ครับนั่นนั่นนั่นครับนะ คนเอากระสอบใส่ปิดตาไว้โอ้เอาเข่าไปแล้วครับนะ จะเอาปลาเข้าไปในหันแล้วครับ เขื่อนตำบลลัดครับเจ้าหน้าที่เก็บอวนแล้วครับ รอชมตอน
ผู้ละป่าน้อยบุ้ยเดี๋ยวเบิ่งยายเดี๋ยวเบิ่งป่าน้อยแม่
ต้อมอวนนะครับเด้อ ตอนเพิ่นต้อมอวนเนี่ยสิแบบปลาสิกระโดดซ้ำใดครับเอา
เอาแม่นป่าหยังเขาเก่าตัวเนาะ มาแล้ว บ่แม่นแตะลูกมันก็ถือเบิดเนาะเจ้ามุเจ้าก็ลองเบิ่งกันแล้ว
เพิ่นว่าผ่าแยงเขียวนี่ตั้งแต่ไข่กับบ่เหลือครับ
เออแม่นอยู่
<laughs> สิเหลือให้เฮาบ่เนาะครับ
เออ
บ่เหลือก็ได้มึงก็เอาเนาะยายเนาะ
เออบ่เดี๋ยวได้เบิ่งเก่า
ครับผมอ่าลุ้นลุ้นลุ้นไปนำกันเด้อ
อืม มาเบิ่งเนาะอยากได้อยากเห็นเนาะ
ครับ
ครับ เจ้าหน้าที่ลากผาแยงมาค้างไว้หมองนี่ครับ
แต่ว่าไปเนี่ยโคตรหลายอีหลีครับ
ค้างไว้นี่ครับ
เต็มครับอยู่ฟังทางนี้
เอาผาแยงมากั้นไว้หมองนี้ครับ
คนเต็ม ข้างบนก็เต็มข้างล่างก็เต็ม
แต่ว่า แต่ว่า
คนยืนเบิ่ง
หมองที่คนสิเอาขึ้นนี่ดีคือนี่ครับ อวนแดงเนาะครับ
แล้วเขาเสียววันนั้นที่สองเห็น
ครับ
แต่ว่า
ว่าน่ะกำลังลง
ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าบ่ายโมงว่าซั่นยังแม่นบ่
อวนแดงนั่นคือสิอวนสิยกปลาขึ้นครับนั่นนั่น
วันนั้นที่สองกำลัง
เอาลุ้นลุ้นลุ้นน้ำกันครับ
แต่ว่านี่ปลาไหลอีหลีต้องไปซุ่มปลาขาวซ้ำ
พี่น้อง ผมจะพาเมืองปลาสลามครับ เห็นบ่ครับเห็นนี่ยังนะ เห็นนี่ยังบ่นะเห็นนี่ยังบ่นะ ปลาลอยก็โลแล้วครับเนี่ย เจ้าหน้าที่เพิ่นลากอวนมาได้แล้วเพิ่นก็ ตักปลาครับเนี่ยตักปลาใส่กระสอบไปเทใส่ล่างน้ำครับเนี่ย เตรียมล่างน้ำเนี่ยเด้อ ส่งปลาขึ้นทินครับนี่ครับ หลังจากที่ส่งปลาขึ้นทินแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิเก็บอวนนี่ครับเนี่ย นี่ครับอวนผาแงงเนี่ยเพิ่นเอาไปกันปลานะครับเนี่ยตอนแรกเพิ่นเอามาค้างไว้นี่ครับเพิ่นเก็บแล้วเด้อครับเนี่ย เอาก็เตรียมลงปลาครับ แต่ผู้ใดสิมานบ่มานนะครับเด้อมื้อนี้ ส่งน้องคืนถิ่นครับ นี่ครับ อันนี้อวนสองเส้นเคอนะครับเด้อนี่ เรียกว่าผาแงงนี่ต้องใช้ติดติดหมดนะครับเนี่ย
อุ้ยปลาโดตำปลาโดตำปูน
เอาดึงขึ้นครับดึงขึ้น เอาครับ มึงเจ้าหน้าที่เป็นต้อมปลาแล้วครับนะ เอาเอาเอา สู้สู้สู้เจ้าหน้าที่ก็สู้ปลาก็สู้มานี่ เอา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 มันดันออกครับมันดันออกมันดันหัวออกครับ เออ โอ้ บอยู่บอยู่บอยู่ สู่ปลาแล้วสู่ปลาแล้วครับนะ
ครับ
เอา สวายครับ ทั้งสวายทั้งเบิกนี่ปลาหมึก ปลาหมึกใหญ่อยู่ข้างหน้าครับ สู่ได้บ่เนาะสู่ปลาได้บ่เนาะ เมืองเมืองเมืองบรรยากาศรวมๆมุมกว้างนะครับเด้อมึง นะ โอ้โหนะครับมันไหลไปน้ำผาแยงมันโอ้โอ้เอาไปอยู่แล้วเอาไปอยู่แล้ว เอาไปอยู่แล้วเอาไปอยู่แล้ว
มีตัวใหญ่อยู่
เอาเอาเอาสู้สู้สู้แล้วครับ เพิ่นสิเอาปลาใหญ่ครับลงหม่องนี่ครับเนี่ย ลงหม่องผาแยงนี่ครับเนี่ย
ไง
เอาเฮ็ดจังไดเอาครับ
หลายคน
เอาครับ เจ้าหน้าที่สิเอาคอกหมูมาใส่ปลาบึกแล้วครับนะ รุ่นเอาคอกหมูมาใส่แล้วครับเนี่ยเจ้าหน้าที่ หาป้องเอาปลาขึ้นมาได้ครับเอาคอกมาใส่ครับเนี่ย เอาครับ เจ้าหน้าที่เอาคอกมาใส่ปลาแล้วครับนะ เอารุ่นครับรุ่นจังหวะเป็นเอาปลาเขานะครับเด้อ
อันนี้ลูกเป็นหลังมัน ท้องว่า เป็นท้องว่าก็เลยสองตัวอยู่
โอ้เพิ่นเอาใส่กระสอบปิดตามันไว้ครับนั่นนั่นนั่นครับนะ เพิ่นเอากระสอบใส่ปิดตาไว้โอ้เอาเขาไปแล้วครับนะ จะเอาปลาเขาไปในหันแล้วครับ ครับ เอาไปไปไป ส่งน้องคืนทินไปนำกันนะครับเด้อเนี่ย ยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับเนี่ยนะครับ เพิ่นกอดไว้อยู่นะครับเนี่ย